แตกตัวหนึ่ง
มาไปซื้อคิวให้แต่มาตรงเนี้ย
ก็แตกต่อจะแตกหนึ่ง
หมด โอ้โห สุนแดงนี่มันโหดร้ายจริงๆ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับปืน shotgun กระสุนไฟของภาค Modern Warfare นะครับในชื่อปืน R90 นะครับหรือใครที่เล่น PUBG ก็จะรู้จักในชื่อ DBS นะครับเป็นลูกซองแบบให้พูดแบบเข้าใจง่ายคือยิงเบิ้ลนะครับยิงทีละ2นัดแล้วก็ชักนั่นเองนะครับและของแต่งกระบอกนี้นะครับผมใส่กระสุนไฟ Dragon Breath เข้าไปด้วยนะครับทำให้ยิงออกมาเป็นลูกไฟนะครับโคตรแรงบอกเลยนะครับใครที่เคยเล่น R90 นี่ไม่เคยพลาดที่จะใส่ตัวนี้นะครับคร่าวๆปืนนี้ก็โคตรจะแรงครับไม่รู้จะพูดยังไงดีคือในบ้านเนี่ยมันแรงมากๆนะครับ2นัดคือหายได้เลยนะครับใครที่ใส่ EOD นี่ไปหวันแน่นอนครับเจออันนี้เข้าไปโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูของแต่งชิ้นที่เหลือก่อนนะครับบาเรลใส่เป็นตัว Force Tag นะครับเพราะว่ามันเป็นบาเรลที่ทำให้กระสุนเนี่ยเกาะกลุ่มขึ้นนะครับแล้วก็ได้ระยะ damage เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโช้คนะครับจะคล้ายๆกับบาเรลตัวเมื่อกี้เลยบวกเหมือนกันเลยครับไอตัว stat ที่ทำให้กระสุนเกาะกลุ่มเนี่ยมันดีมากๆนะครับสำหรับ shotgun มันทำให้เรายิง hip fire ง่ายขึ้นเยอะเลยครับแล้วก็เรามาใส่ตัวเลเซอร์เพิ่ม hip fire เข้าไปอีกนะครับแล้วก็กระสุนครับอย่างที่บอกเป็นกระสุนไฟเมื่อกี้นะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับเป็น rear grip ที่จับนะครับอันนี้มันจะช่วยให้เวลาเราหยุดวิ่งเนี่ยจะเอาปืนลงมายิงเร็วขึ้นนะครับคือถ้าเราวิ่งดันอยู่ในบ้านนะครับเจอศัตรูเราหยุดวิ่งปุ๊บมันเอาปืนลงมายิงได้แบบไวมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราตามไปดูในเกมมาต่อแล้วว่า R90 ตอนนี้จะยิงแรงขนาดไหนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผม live stream เหมือนเดิมนะครับใน Twitch TV ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็ stream เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ ไปครับวัยรุ่นไปครับ มีแต่ฮอกับสกายอย่างเงี้ย
<laughs> เราจะไม่แตกแล้ว
เฮ้ยผมตก มีลงมาก่อนก็ได้นะฮอมันดุเดี๋ยวผมช่วยยิงผมช่วยยิงผมช่วยยิง
วายตัดไม่ได้
ฮอมันเล่นเป็นโอ้ยเคียฮอขับดับโอ้โหเอาแม่งดิเอาแม่งดิ กูเดือดเลย
อ่า
วาย
เอาแม่งดิ
โอ้ยโอ้ย
ขับฮอยังไงให้ดับวะ
ไม่พอโหลอยู่ใต้บันไดไงถ้ามันจะชนให้ได้อะ
ข้างนอกมีข้างนอกมีผมได้ยินเสียง โอ้ยเชี่ยมันลงใส่ฮอ
อุ้ย
ไอ้บัตรซบ
โอ้ยยิงไปบ้านฝั่งนู้นเลย
ไอเนี่ยอันเนี้ยอย่างไกลเลยอะ สองตัวนะ
เฮ้ยตรงนี้โอเคผมไปจอดบนหัวข้างบนข้างบนตัวนึงข้างบนตัวนึงข้างบนตัวนึง
ส่วนหนึ่งไม่ได้
เหลือตัวเดียวแล้ว
วิ่งไปข้างนอกฮอกข้างนอกข้างนอก
ผมโดนให้ไหมเฮ้ยแป๊บนึงมีคนจะเอาฮอ แป๊บนึงนะครับ บนดาวเทียมมีคนหนึ่งผมไปยิงกัน เอ้าไม่เห็นได้ไงวะ
อืม
ตัวยิงหมีแตกแล้วตัวยิงหมีแตกแล้ว
Awak ni drop
<laughs>
มันบอก fuck fuck
RPG เหรอ
ผมขับฮอผ่านหน้ามันมันไม่เรียงฮอผมนะเว้ย RPG อ่ะมันเอาหมี
มันแบบ ไปทำอะไรอ่ะหนีไปทำอะไรเขาอ่ะ
หมีไปทำอะไรมันไง มันจำชุดหมีได้มันเอาใหญ่แหละ
ใช่เหรอ
มันไม่สนใจฮอเลยนะใช่ผมขับฮอผ่านหน้ามันเลย
มันมีคนโดดลงมาอีกอ่ะไอ้ฮอกมันแค้จริงๆอะเนี่ยมันมา
ผมมาปืนทุบไปทีหนึ่งอะ
นี่
เรื่อยๆเนี่ย
ผมมาให้ มึงเข้าไปไปมึงเข้าไป ในตัวนึงไงตัวนึง
เองแค่ตัวทุบเอง เอาเซลไป
แกล้งมัน
เนี่ยผมทำงี้แหละไอ้ตัวเมื่อกี้
เอาละมันก็น่าแค้นอยู่อะ เฮ้ยมีสไนยังมาจาก stadium ปะไม่มีเนาะ
อุ้ยมาโดนทนายยิงมา
มี จากไหนวะเนี่ยหลายทางจัดเลย stadium
เตรียม
ผมไปจอดขวาก่อน
ว่ามันยังมีบั๊กอยู่นะ
ว่ะไปดีกว่า no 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 no
มาฟ้ามีนะเต็มที่
มาฟ้าเดี๋ยวมาฟ้าเดี๋ยวไป หมีมาฟ้าวิ่งฟรีเลยวิ่งฟรีเลยขวา3ตัวหน้าหมี2ตัว ใกล้ใกล้ตัวหนึ่งใกล้ตัวหนึ่งเดี๋ยวผมมาให้2ตัวเลย3ตัวเลยผมต้องโยนฮอแล้วว่ะ มันขึ้นไปหาหมีแล้วตาย
เดี๋ยว
คันใหม่มาหมีช่วยผมหน่อย น้องหนึ่งน้องหนึ่ง ข้างหลังจะน็อกแล้วหมีข้างหลังจะน็อกแล้ว
โอ้โหยิงไม่ได้
ข้างหลังน็อกข้างหลังน็อก10 ล้อเหลือคนเดียวนะครับข้างหลังน็อกละ
มีรถขึ้นไปหาโอเค
นั่นแหละคันนั้นเลยนี่แหละแก๊งนี้แหละแก๊ง10 ล้อ
มันมีคนยิงมาร์กจากข้างบนมา
ใช่ตัวยิงม้าตาย
เอ๊ะ มีผมโดนให้
อุ้ย
หมีต้องเราเคลียร์ไปช่วยมาร์กเลยช่วยมาร์กเลย
อย่าบอกนะ
เล้าไก่ครบตี้นะครับเอารถ10 ล้อออกมาได้ปะตรง mark ghost 2ตัวเลยผม mark ให้ เลี้ยวขวาออกนะเลี้ยวขวาออกมาแล้ววนมาเล่นตรงเนี้ยมันเพิ่งปาโหลด
รถมาร์กน่าจะไปไม่ถึงว่ะ
หมีไปยิง mark ส้ม mark ส้มเพิ่งปาโหลดหมี
โอ้รถมาร์กไปไม่ถึงรถมาร์กไปไม่ถึง
เดี๋ยวผมกดซ้ายให้ไปช่วย mark ไป
มาร์กต้องไปซื้อก่อนมาร์กก่อนหมด
ไปเอากล่องไปก่อน เฮ้ยตีกันแล้วว่ะ
ไม่ได้แซนด์วิช
อยู่มากเลย
บนนี้ขึ้นได้นะ ผมอยู่ให้ ในนี้มี ghost ตัวหนึ่งนะครับระวัง ซ้ายก็จะเข้านะดูในอยู่อ่ะ
น้องหนึ่งครับน้องหนึ่งครับ
สวยครับ
สองน้องหนึ่งเฮ้ยมีตีหนึ่ง
มีผมตันชั้น2ให้
เฮ้ยปาติดดาว
โหเฮียหลายทางจังวะ พอมาอีกโอ้โห
น็อกน็อกน็อกน้อยหนึ่ง ข้างล่างน็อกเข้าใจ
มาร์ตี้จากหมู่บ้านอ่ะมันเข้าป่ากันละ ผมไปยิงตัวฮอแป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับ
โฮไว้นั้นแป๊บนึงโฮไว้นั้นแป๊บนึง
ยากครับส่องมาไม่เห็น
หายไปไหนวะเฮีย นั่นแน่วางของดีไว้เหรอ
แตกตัวหนึ่ง
มาไปซื้อยูให้แต่มาไปซื้อนะ
ก็แตกก็แตกหนึ่ง
หมด
ก็แตกอย่างเยอะเลยเมื่อกี้
สวยนะสวย
มาขอซื้อชุบแล้วกันนะ
ได้
เอาเลย
เพราะว่า
ได้เอาเลย
ครับเอาเลยครับ
ฮอเคลียร์แล้ว
เดือดจังวะ
พี่เอาตังค์วะผมซื้อยูมาหนึ่งแล้ว
มีหก ผมมีตังค์ผมจะซื้อกล่องแล้วนึง
ข้างหน้าเลยปะอุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังอุ้ยอุ้ย
อืม
อุ้ยไอ้เหี้ยโคตรคม
ผมมาช่วย
มันโกด
มีแข็งใจไว้ผมช่วยอยู่ มันโดนหลังยิงมันโดนหลังยิง หมีมีข้างบนตัวหนึ่ง ข้างบนน็อก ข้างบนน็อกสอง
มันโดนหลังยิงตายเลยเหรอ
ข้างบนน็อกสอง ข้างบนเคลียร์ไว้เหลือตี้ข้างใน มันวิ่งหนีวิ่งไปหาเพื่อนมั้งผมตันไปลูกนึงไป ไม่โดน
โดนไหม
สุนแดงนี่มันโหดร้ายจริงๆ sweeper ยังงงเอ๊ะปืนอะไรเนี่ย เราเล่น shotgun ผิดกระบอกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
รถมาจากข้างหลัง ตรงแบงค์
โอเคครับ เดี๋ยวผมขึ้นบนนี้กดหัวฮะ ลองขึ้นแป๊บนึงนะ
เขายิงกันอยู่
หลังคาผมไม่เห็นใครเลยอะ เดี๋ยวผมไปด้วยดีกว่า
เฮ้ย
อุ้ยยิงโคมจังอะ CR แน่นอนเส้นนี้
ไปมาร์คดาว
โอ้โหโอ้โห
เซลไปเลย
คิดตัวหนึ่งไม่เห็น
ดูคิวแคมให้หน่อย
แป๊บนึงผมปั๊มก่อน ก่อหมดว่ะ เจ็บตัวนึงเจ็บตัวนึงหลังคาไปหามาร์คตัวนึงสวยครับ
อุ้ยน้องหนึ่งน้องโอ้หมอโดนที่อื่นยิง
เห็นอะไร
โดนอีกที่หนึ่ง
ผมเก็บคิวให้ผมเก็บคิวให้หลังยิงผมอีกทีนึงวะไอ้ยี่ขอบวงมันเดือดจังวะยิงเท่าไหร่ก็ไม่หมด
หนึ่งน้อย
ขอปืนหนึ่งก็บอกก็พอ <laughs> ไอ้เหี้ย
แต่ขอปืนที่ดีกว่านี้
ให้ปื นที่อะไรผมเนี่ย
มีน่าจะมีเงินเยอะใช่ไหมเมื่อกี้มาดูอยู่
ไหนดูสิ
โอเค
โห
ใช่ว่าไงอ่ะ
โอ้
โอ้ยใช่
ชุบเลยละชุบเลยละ
อุ้ยเออมาร์กว่าซื้อโหลดก่อนดีไหม
ซื้อเลยซื้อชุบเลย
ไม่แล้วแต่เขานะมาร์กว่าซื้อโหลดใช่เหรอ
ชุบเลยชุบเลย
ดูกัน
มันมียังมีสกายอยู่มีสกายอยู่
โอเคครับ
เอาคนก่อน วิ่งฮอมา
ขออนุญาต
อ๋อ
อืมยิ้มออกมาขออนุญาตแล้ว
โอเค นายซื้อ
ขออนุญาต
หมีขยับฮอมารอเลยนะ ซื้อเสร็จเราต้องขึ้นไปเล่น airport เลย ตรงนี้แม่งแบบโคตรเสียงส้นตีนเลย
เฮ้ย ชิบหาย
ดับว่ะ มันใกล้แล้วหมีมันปาตันมา เก็บก่อนเก็บก่อนผมร้องให้ผมร้องให้
อุ้ยข้างบนโอ้โห
แตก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 ผมแอร์ตายฮะ
เยี่ยมไทยด้วย
เซลเลยเซลเลยเซลเลย น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
โหด
เฮ้ย สวย
เอาให้ตัวหนึ่ง
หน้าผมตัวท้าย มาดิสัตว์
เออของให้มาพอดี
อันนี้ตี้คนไทยหมดเลยเนี่ย
อะไร
ไปลูกซองบอกท็อปปิ้งเนี่ยปลาไหลแล้วเนี่ย
เฮ้ยซ้ายยิงซ้ายยิงระวังนะ จะน็อกไหมน็อกจะน็อกไหมน็อกเอ้ยหมีจะน็อกไหมวะเอ้ย
ไม่ไม่โดนสักนัดอ่ะ
มันยิงไม่คมมันยิงไม่คม
ไอ้เหี้ยมาร์กว่ามาร์กต้องเป็นคนที่แต่ง
สองเป้ารอดมาละเอ้ยต้องรอดเฮ้ย
เวอร์ชัน
หมีอยู่นี่หมีผมกดให้อยู่ หมีอยู่นี่ปาตันไป ปาระเบิดไป
เงา
ไอ้เหี้ยโดดตบอีก ผมมีล็อกขวาผมฉีกซ้ายฮะ มันห้าว
ตัวเดียวเองเหรอ
เวียดนามห้าว
ใช่
ตายละ
My God
โอ้เฮ้ยวงคุณนะเนี่ยเฮ้ยคุณนะเนี่ย โลเวอร์นี้มันอยู่ไหนวะใต้ดินเหรอโอ้โห เราไม่มีรถเล่นละเราต้องล่อนไปบนเนี่ยถ้าแบบเฮ้ยคนล่อนนะ
สองตัวเลย โอ้ God นะ
เฮ้ยจะน็อกละกล่องแรกอะไอ้เชี่ยมันรอดได้ไงวะ
โอ้ยน็อก
<laughs> สวยสวยสวย
ครับ
มันต้องชุบเพื่อนว่ะมันลงด้วยกันสองคนมันชุบได้ชุบใต้สะพาน
มีคนเล่นโดน
ยืนตรงนี้ก่อนก็ได้นะก่อนไปอ่ะ ยืนได้อยู่ มองซ้ายผมอ่ะผมดูขวาให้ ตีใต้สะพานมันต้องมีตีหนึ่งอ่ะที่เรายิงซากไว้อ่ะ มันน่าไม่มีเกาะปั๊มหรอกผมว่า เฮ้ยข่าวนี้เราแจมได้นะหาที่แนบยิงอ่ะ นี่เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวหาตัวขวาด้วยยิงตัวขวาปะ ใครปืนนิ่งๆไหม กดไหมกดไหม ไม่กันเลยไม่นะ
ไม่เห็นเลยวะ
โอเคครับอยู่ไหนครับ
เนี่ย
นั่นน่ะ
ให้มันเล่นตรงเขาไม่ได้ต้องให้มันเล่นตรงเขาไม่ได้อะ ใต้ตีนเรามีป่ะครับ
มีมันยิงไอ้ตรงนั้นอ่ะ น่าจะใต้สะพาน
มาป่า
เราต้องเล่นใต้สะพานอ่ะ นอนก่อนนอนก่อน
มันเอาคืนว่ะ
มันต้องโมไป โมยิงใต้สะพานแล้ววะ ผมไปก่อนผมไปก่อน
มันโดนซ้ายมันโดนขวายิงละ
ผมมองใต้ตีนให้อยู่มา หมีมองหลังผมนะใต้สะพานมีตีนึง ผมมองหลังมาให้อยู่นึงคันตานะยิงไม่ได้ <laughs> คันอะไรตอนนี้วะ นะเคลียร์ใต้บันไดเอ้ยใต้สะพานกันมีตีนึง เดี๋ยวผมไปช้าให้เอ้าหรือตีเดียวแล้วตีบนเขาอะที่เรายิงเคาะกับมันอะ
ที่บนเขาซ้ายมือ
โอเค
เราเอาซื้อแอร์สไตล์ไหมครับ เดี๋ยวมาทิ้งตังค์ให้หรืออะไรก็ได้ซื้ออะไรกดมันให้มันไม่อยู่ข้างบน
มีซื้ออะไรมีซื้ออะไร
ทิ้งให้
ซื้ออย่างเดียว ต้องไม่ให้มันกดหัวว่ะเราต้องกระจายให้มันไม่กดหัวเลย มันไม่น่าวิ่งมาหาเราหรอกมั้ง
ออกขวาแล้วกัน
กลัวมันจะมากดหัววะ ปาระเบิดเช็คให้ใช่ไหม
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
อุ้ยโอ้โหเพื่อนมันฉีกขวาให้เฮ้ยเอ้ยเพื่อนฉีกขวาใคร
เมาฮะ หมดละ
Oh no, I broke his armor.
สวยฮอกสุดยอด
ว้าว ไป R90 ปิด
ฮอกโคตรแบก
R90 เลย
ฮอกโคตรแบก
ปิด R90 เลยอย่างเร็ว เข้าด้านมืดแบบของจริงแล้วเนี้ยเห็น sweeper หมีไงทั้งม้าทั้งหมีนะผมแบบเอาวะเราต้องเข้าร่วม
สุดยอด
Tang ina.
GG bro GG
G
GG bro.
G G G.
GG That's a bit GG guys,
GG. GG guys, well, nice, nice, nice try.
nice.